ค่ำวันที่ 19 มกราคม 2568 ที่เวทีกลางภายในงานฤดูหนาวนางสาวเชียงใหม่และงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี 2568 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนางกุสุมาลย์ พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายชัชวาล ปัญญา นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด นายศิวัฒน์ ธมิกานนท์ และนายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รองนายกเหล่ากาชาด ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ และแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมกันหมุนวงล้อออกรางวัลเพื่อมอบโชคให้แก่ผู้ที่ร่วมซื้อสลากกาชาดการกุศลประจำปี 2568 ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการจัดจำหน่ายสลากกาชาดตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปี 2567 ที่ผ่านมา จนถึงวันออกรางวัลในวันนี้รวมทั้งสิ้นจำนวน 200,000 ฉบับ โดยจะนำรายได้จากการจำหน่ายสลากการกุศล ไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ราษฎร ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ในถิ่นทุรกันดาร ช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมถึงกิจกรรมที่เป็นสาธารณกุศลของจังหวัดเชียงใหม่ โดยในส่วนของรางวัลในปีนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดเตรียมมาให้ประชาชนได้ร่วมลุ้นกันอย่างเต็มเปี่ยมจุใจมากถึง 303 รางวัล แต่ละรางวัลล้วนมีราคาสูงทั้งสิ้น ทั้งบ้านพร้อมที่ดิน รถกระบะ รถเก๋ง ทองคำ โทรศัพท์มือถือ และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย โดยคณะผู้จัดงานได้นำอุปกรณ์หมุนวงล้อออกรางวัลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาใช้ในการออกรางวัล เพื่อให้การออกรางวัลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีมาตรฐานแม่นยำ และมีความโปร่งใสในทุกขั้นตอน สำหรับผลการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี 2568 ที่น่าสนใจ และทุกคนต่างเฝ้ารอคอย ปรากฏว่าหมายเลขสลากของผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่ 1 คือบ้านเดี่ยว 2 ชั้น พร้อมที่ดินขนาด 50 ตารางวา จำนวน 1 รางวัล ได้แก่สลากหมายเลข 135935 จำนวน 1 รางวัล ได้แก่สลากหมายเลข 080492 รางวัลที่ 3 รถยนต์โตโยต้ายาริส เอทีฟ จำนวน 1 รางวัล ได้แก่สลากหมายเลข 100604 นอกจากนี้ยังมีรางวัลอื่นๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เช่น รางวัลที่ 4 ทองคำแท่งน้ำหนัก 1 บาท จำนวน 20 รางวัล รางวัลที่ 5 รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ จำนวน 10 รางวัล รางวัลที่ 6 โทรศัพท์โอโฟน 16 จำนวน 10 รางวัล สร้อยคอทองคำ เครื่องฟอกอากาศ ลำโพงบลูทูธ และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งนี้ผู้ที่ถูกรางวัลจะต้องตรวจสอบหมายเลขสลากที่ถูกต้องให้แน่ชัด และสามารถยื่นสลากขอรับรางวัลได้ภายใน 30 วันนับจากวันที่ออกรางวัล ซึ่งจะครบกำหนดในศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ในวันและเวลาราชการ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053212638 และ 0 ถึง 53418564 สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว อากาศดีที่อมก๋อย ซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในอำเภออมก๋อย ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ให้เป็นอำเภอท่องเที่ยวว่าอีกทางเลือกหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยือนจังหวัดเชียงใหม่ และกระจายรายได้แก่ประชาชนในท้องถิ่น โดยมีนายปรีชาพล ภูทวี นายอำเภออมก๋อยพร้อมด้วยปลัดอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ ประชาชนในพื้นที่เจ้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับชมการแสดงจากพี่น้องชาติพันธุ์ และเดินร่วมชมนิทรรศการต่างๆ และเข้าเยี่ยมชมบ้านสี่ชนเผ่า และการจำลองวิถีชีวิตชนเผ่าบ้านกะเหรี่ยง บ้านคนเมือง บ้านม้ง และบ้านมูเซอด้วย